ขวัญ อุษามณีเคลื่อนไหวเปิดคำปฏิญาณตนตำรวจข้อ 2 ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นร้อน ผู้กำกับโจ้และพวกตำรวจ 7 นาย ร่วมกันเรียกรับเงินผลประโยชน์จากผู้ต้องหาคดียาเสพติด 2 ล้านบาท แต่เมื่อจ่ายได้ 1 ล้านเป็นเหตุทำให้เกิดการนำถุงคลุมหัวจนขาดอากาศหายใจ จนกระทั่งเรื่องราวยาวมาถึงโดนแฉคลิปวินาทีก่อเหตุทั้งหมด ซึ่งเรื่องราวข้างต้นยาวมาถึงควบคุมตัวได้ 4 นายมอบตัวเอง 1 นายเหลืออีก 2 นายที่ยังคงหนี ในขณะที่ยังไม่ทราบชัดเจนว่าผู้กำกับโจ้ไปอยู่ที่ไหนเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านไม่พบพบเพียงลูกจ้างเท่านั้น นอกจากหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องข้างต้น ต่างออกมาช่วยกันปกป้องตำรวจชั้นผู้น้อยที่ออกมาเปิดเผยเรื่องข้างต้นและผู้ส่งคลิปเช่นเดียวกับ นางเอกคนดัง ขวัญ-อุษามณี ไวทยานนท์ ก็ได้ออกมาโพสต์จอดำมีข้อความ รบกวนปกป้องตำรวจชั้นผู้น้อยที่เอาคลิปแฮชแท็กผู้กำกับโจ้รีดเงินให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ด้วยนะคะ พร้อมกับบอกอีกว่าในขณะที่ตำรวจชั้นผู้น้อยเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง อย่าให้คนดีต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง ให้คนที่ดีภูมิใจในสิ่งที่ตนได้เลือกทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 ข้าพเจ้าจักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และขวัญเชื่อว่าสุดท้าย ความดีและความถูกต้องต้องจะปกป้องคุ้มครองเราทุกคน